ถ้าทารกแรกเกิดพูดได้คำแรกที่เขาพูดจะเป็นอะไร เสียงร้องแรกในห้องคลอดควรจะเต็มไปด้วยชีวิตแต่คืนนั้นเด็กคนหนึ่งกลับเปิดปากพูดประโยคที่ทำให้หมอทั้งห้องถึงกับหยุดหายใจคำพูดนั้นไม่ใช่เสียงร้องแห่งการเกิดใหม่แต่มันคือคำเตือนจากอดีตที่ไม่มีใครอยากฟัง และตั้งแต่วินาทีนั้นทุกคนในห้องคลอดก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ห้องคลอดสว่างด้วยแสงไฟสีขาวที่เย็นชา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวลอยู่ในอากาศเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอพยาบาลยืนเรียงรายมือเตรียมพร้อมสำหรับวินาทีแรกของชีวิตใหม่เสียงร้องของทารกดังขึ้นแหลมใสและบริสุทธิ์ทุกคนยิ้มออกมาโล่งใจที่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเสียงร้องก็เงียบลงอย่างกระทันหันความเงียบเข้าครอบคลุมทั่วห้องเหมือนเวลาหยุดหมุน หมอหันไปมองทารกในอ้อมแขนด้วยสีหน้าสงสัย ดวงตาของทารกคู่นั้นเปิดกว้างกว่าที่ควรจะเป็นสายตาของเขาคมกริบเหมือนจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณของคนตรงหน้าไม่มีเสียงร้องไม่มีการขยับตัวมีเพียงลมหายใจเบาๆที่แผ่วผ่านริมฝีปากเล็กๆแล้วเสียงเล็กนั้นก็ดังขึ้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงเสียงทารกแรกเกิดทำไมข้ากลับมาอีกหมอทุกคนชะงักเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เครื่องมือในมือพยาบาลร่วงหล่นกระทบพื้นเสียงดังแกรกหัวใจของทุกคนเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบแม่ของเด็กมองด้วยสายตาไม่เข้าใจน้ำตาค่อยๆไหลลงข้างแก้มหมอก้าวเข้าไปช้าๆใกล้เปลเด็กเสียงหัวใจเต้นของเขาดังรัวไม่เป็นจังหวะทารกคนนั้นหันหน้ามาช้าๆสบตากับเขาอีกครั้งริมฝีปากเล็กขยับอีกครั้งพร้อมเสียงกระซิบที่เบาแต่ชัดเจนท่านไม่จำข้าหรือ หมอถอยหลังไปหนึ่งก้าวร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็งในความกลัวเขาพยายามบังคับให้สมองหาคำอธิบาย แต่ไม่มีสิ่งใดสมเหตุสมผล ทารกเพิ่งเกิดไม่ควรพูดได้ไม่ควรรู้ภาษามนุษย์แต่คำพูดนั้นชัดเจนชัดเจนราวกับเสียงผู้ใหญ่ที่สั่นด้วยความเศร้าหมอสูดลมหายใจลึกมือเย็นเฉียบจนสั่นเธอพูดอะไรนะเขาเอ่ยเสียงเบาไม่มีใครในห้องขยับทุกสายตาจ้องไปที่เด็กคนนั้นทารกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนดวงตากลมโตนั้นจะหลุบลงเล็กน้อยข้าจำท่านได้เสียงนั้นเอ่ยอีกครั้ง ท่านคือคนที่ปิดตาข้าในครั้งก่อนหมอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหลความทรงจำบางอย่างในมุมลึกของจิตใจเริ่มขยับตัวเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่ประโยคสั้นๆนั้นเหมือนกุญแจที่ไขประตูอดีตบางอย่างภาพลางๆแวบผ่านในหัว ห้องที่มืดกว่าเดิมเสียงร้องไห้เสียงอ้อนวอนเขาเห็นเงาของเด็กน้อยอีกคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของเขาเสียงนั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้สั่นเครือและเศร้าลึกท่านบอกว่ามันจะไม่เจ็บแต่ข้าจำได้ทุกอย่างหมอหายใจแรงขึ้นร่างกายเริ่มสั่นจนพยาบาลต้องประคองมันมันเป็นไปไม่ได้เขาพูดกับตัวเองน้ำเสียงแผ่วเบาทารกยังคงมองไม่วางตาดวงตาเล็กนั้นสะท้อนแสงไฟจนดูราวกับมีประกายสีทองทำไมท่านถึงทำแบบนั้น เสียงเล็กยังคงดังอย่างชัดเจนทำไมต้องปิดตาข้าหมอแทบจะล้มลงเขาจำได้แล้วมันคือสิบห้าปีก่อนที่หมอยังเป็นนักศึกษาแพทย์ในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาเป็นผู้ช่วยในโครงการทดลองเกี่ยวกับทารกที่มีความผิดปกติทางสมอง มีเด็กหนึ่งคนที่ไม่รอดชีวิตและในคืนนั้นเขาเป็นคนปิดตาเด็กคนนั้นด้วยมือตัวเองความทรงจำที่เขาพยายามลืมกลับแผ่ซ่านเต็มหัวใจ ไม่หมอพูดเสียงสั่นเธอเธอไม่ใช่แต่ทารกคนนั้นยิ้มเบาๆยิ้มที่ดูแก่เกินวัยทุกครั้งที่ท่านเริ่มต้นใหม่ข้าก็กลับมาพร้อมกับคำถามเดิมหมอถอยจนหลังชนกำแพงเสียงชีพจรในเครื่องมือตรวจเริ่มเต้นผิดจังหวะพยาบาลบางคนเริ่มร้องไห้บางคนวิ่งออกจากห้องด้วยความกลัวในห้องที่เหลือเพียงหมอกับทารกเสียงหัวใจสองดวงดังสลับกันราวกับจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเด็กน้อยค่อยๆยื่นมือออกมานิ้วเล็กแตะที่หลังมือของหมอสัมผัสนั้นเย็นเฉียบแต่กลับมีแรงมากพอ จะทำให้เขาชะงักนิ่งครั้งนี้ท่านจะฟังข้าไหมเสียงนั้นแผ่วเบาแต่สะเทือนลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจแสงไฟเหนือศีรษะเริ่มกระพริบเหมือนมีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปในห้องนั้นลมหายใจของหมอเริ่มติดขัดเขามองเห็นภาพบางอย่างซ้อนทับกับความจริงภาพของตัวเขาเองในอดีตกำลังอุ้มทารกอีกคนหนึ่งในห้องมืดเสียงร้องเสียงสะอื้นเสียงสัญญาทั้งหมดกลับมาอีกครั้งและในตอนนั้นเองทารกในอ้อมแขนก็พูดประโยคที่ทำให้หมอแทบหยุดหายใจ อย่าทำให้ข้าต้องตายอีกเสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของหมอไม่ใช่แค่ในอากาศแต่มันดังจากข้างในลึกสุดของจิตใจหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอกมือทั้งสองข้างเย็นเฉียบและชื้นเหงื่อเขากระพริบตาแต่ภาพที่เห็นกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแสงไฟในห้องคลอดเริ่มบิดเบี้ยวเงาของคนรอบข้างยืดยาว และบิดงอเหมือนถูกดูดเข้าสู่ความมืดเสียงเครื่องมือทางการแพทย์เริ่มดังผิดเพี้ยนคล้ายเสียงหายใจของบางสิ่งที่มองไม่เห็นหมอพยายามหันไปทางพยาบาลแต่ไม่มีใครเหลืออยู่ในห้องแล้วเหลือเพียงเขากับทารกที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงเหมือนศูนย์กลางของทุกสิ่งเจ้าต้องการอะไรจากข้า หมอถามเสียงแหบพร่าจากความกลัวทารกยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและน่ากลัวในเวลาเดียวกันข้าไม่ต้องการอะไรจากท่านข้าเพียงต้องการให้ท่านจำจำอะไร หมอพูดเบาๆทั้งที่หัวใจรู้คำตอบอยู่แล้วจำคืนที่ท่านเลือกชีวิตของข้าแทนชื่อเสียงของท่านหมอทรุดตัวลงกับพื้นมือกุมหน้าแน่นน้ำตาเริ่มไหลข้าไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นข้าแค่ทำตามคำสั่งเสียงเด็กหัวเราะเบาๆแต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะของทารกมันคือเสียงหัวเราะของใครบางคนที่โตพอจะเข้าใจความเจ็บปวดท่านเรียกมันว่าคำสั่งข้าเรียกมันว่าการทรยศหมอเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้างเขาเริ่มเห็นบางอย่างบนใบหน้าของเด็กน้อยมันเปลี่ยนไปทีละน้อยผิวที่เคยนุ่มนวลเริ่มซีดขาวดวงตาที่เคยใสกลับกลายเป็นสีดำสนิทริมฝีปากขยับอีกครั้งเสียงแผ่ว จนแทบฟังไม่ออกแต่ทุกคำเหมือนถูกสลักลงบนหัวใจข้ารอวันที่ท่านจะมองหน้าข้าโดยไม่หลบอีกครั้งวันนี้มาถึงแล้วหมอพยายามลุกขึ้นแต่ขาไม่ขยับเขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างกดร่างไว้กับพื้นทารกค่อยๆลอยขึ้นจากเตียงผ้าห่อตัวเริ่มคลี่ออกช้าๆอุณหภูมิในห้องลดลงจนเห็นลมหายใจเป็นไอหลอดไฟเหนือศีรษะสั่นระรัวก่อนดับวูบลงเหลือเพียงแสงจันทร์จากหน้าต่างในเงามืดนั้นหมอมองเห็นใบหน้าของทารกที่ตอนนี้ดูไม่ต่างจากร่างของเด็กคนนั้นเมื่อสิบห้าปีก่อนเด็กที่เขาปล่อยให้จากไปด้วยน้ำตาและคำสัญญาที่ไม่เคยรักษาเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของเด็กมันคือเสียงของเขาเองในคืนที่เขาปิดตาเด็กคนนั้นครั้งสุดท้ายขอโทษนะมันจะไม่เจ็บคำพูดที่เขาเคยเอ่ยกลับมาทิ่มแทงเหมือนมีดที่เย็นเฉียบทานกลอยเข้ามาใกล้จนปลายนิ้วเล็กแตะที่หน้าผากของหมอทันใดนั้นภาพนับร้อยภาพหลั่งไหลเข้ามาห้องทดลองเสียงร้องไห้กลิ่นเลือดเสียงหัวเราะของนักวิจัยและใบหน้าเล็กๆที่มองเขาด้วยแววตาเดียวกันกับตอนนี้ครั้งนั้นเด็กพูดเสียงเบาข้าขอร้องให้ท่านช่วยแต่ท่านปิดหูครั้งนี้เสียงนั้นสั่นระรัวข้าจะทำให้ท่านฟังจนกว่าจะเข้าใจหมอร้องเสียงดังจนก้องไปทั่วห้องมือกำแน่นกับพื้นแต่ไม่มีเสียงใดออกจากลำคอทุกอย่างมืดลงเหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกกลืนก่อนทุกอย่างจะดับสิ้นเขาได้ยินเสียงสุดท้ายจากทารกนั้นเสียงที่เบาราวกับลมหายใจสุดท้ายของมนุษย์ข้าให้อภัยแต่ข้าจะไม่ลืมเสียงหัวใจในเครื่องตรวจดังขึ้นอีกครั้งติดติดติดแสงไฟกลับมาอีกครั้งห้องคลอดเหมือนเดิมพยาบาลกำลังอุ้มทารกอยู่ในอ้อมแขนเด็กคนนั้นหลับตาอย่างสงบไม่มีเสียงไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำพูดใดอีกหมอนั่งนิ่งน้ำตาไหลลงแก้มเขามองดูเด็กน้อยคนนั้นอย่างเงียบงันในใจเขามีเพียงคำถามเดียวที่ไม่เคยได้รับคำตอบนี่คือการเริ่มต้นใหม่หรือการลงโทษที่ไม่สิ้นสุดเสียงฝีเท้าของพยาบาลดังเบาๆบนพื้นกระเบื้องเย็นจัดทุกคนกลับมาทำงานต่อราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแต่สำหรับหมอแล้วทุกวินาทีเหมือนถูกบีบคั้นด้วยความทรงจำที่ไม่ยอมเลือนเขามองไปที่เด็กน้อยในอ้อมแขนของพยาบาลทารกที่ดูเหมือนจะหลับลึกแต่ในความเงียบนั้นเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขาเพียงคนเดียวอย่าทำผิดอีกหมอสะดุ้งหัวใจเต้นแรงจนต้องจับขอบเตียงไว้แน่นเขามองรอบๆแต่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครแสดงอาการผิดปกติเพียงแค่เขาคนเดียวที่ได้ยินเขาพยายามบอกตัวเองว่ามันคือภาพหลอนจากความเครียดแต่หัวใจกลับไม่ยอมเชื่อเพราะในความลึกของจิตใจเขารู้ดีว่ามันจริงหลังจากนั้นเขาถูกเรียกให้ไปพักแต่หมอไม่ไปเขาเดินไปที่ห้องเก็บเอกสารของโรงพยาบาลเปิดแฟ้มบันทึกการคลอดทีละเล่มเขาตามหาบางอย่างแม้ไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรชื่อของเด็กที่เพิ่งคลอดในวันนี้คือธันวาชื่อที่แม่ของเด็กเลือกแต่เมื่อหมอเปิดบันทึกการทดลองเก่าที่ถูกเก็บในแฟ้มลับเขาแทบหยุดหายใจ ชื่อของเด็กคนนั้น เด็กในอดีตที่จากไป ก็ชื่อธันวาเช่นกัน เขาปล่อยแฟ้มหล่นลงพื้นกระดาษกระจายเต็มห้อง ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัวน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำเขาตายไปแล้ว แต่ในเงาสะท้อนของกระจกตรงหน้าหมอกลับเห็นเงาของเด็กชายตัวเล็กยืนอยู่ข้างหลัง เด็กคนนั้นยิ้มดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นจับจ้องเขาไม่วาง ข้าไม่ได้หายไปไหน เสียงนั้นดังชัดเจนในหัวของเขา ข้าอยู่กับท่านเสมอ หมอหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงเงาในกระจกที่ค่อยๆจางหาย เขาทรุดตัวลงกับพื้นมือสั่นไม่หยุดความเย็นเริ่มแทรกซึมจากพื้นขึ้นมาถึงกระดูก เสียงหัวใจตัวเองดังอยู่ในหูรัวแรงจนแทบระเบิด ในความมืดเงียบของห้องเอกสารเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงหัวเราะของเด็ก ไม่ใช่เสียงที่ไร้เดียงสา แต่มันเต็มไปด้วยความเศร้าและความทรมาน หมอปิดหูพยายามไม่ฟังแต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ชีวิตเริ่มใหม่ท่านก็ยังคงหนี ครั้งนี้ท่านจะหนีไปไหนได้อีกหรือ ไฟในห้องกระพริบแรงจนเกือบดับ หมอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และเห็นว่ากระจกตรงหน้าเริ่มมีหมอกขาวลอยขึ้น แล้วคำบางคำก็ปรากฏขึ้นช้าๆบนผิวกระจกเหมือนถูกเขียนจากด้านใน ถึงเวลาชดใช้ หมอถอยหลังชนผนังหัวใจเต้นจนแทบขาด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของโรงพยาบาลก็ดังขึ้น เขาหยิบมันขึ้นมาด้วยมือสั่นกดรับโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่มีเสียงตอบจากปลายสายมีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆของเด็กคนหนึ่ง คุณหมอเสียงนั้นเรียกชื่อเขาข้าหนาว เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นอันแผ่วเบา หมอวางสายทันที แต่เสียงร้องยังดังอยู่ในห้องราวกับไม่ได้มาจากโทรศัพท์ เขาวิ่งออกจากห้องไปตามทางเดินยาวของโรงพยาบาล ไฟฟ้าบางดวงดับเป็นช่วงๆเงาของเขายืดยาวไปตามพื้น จนกระทั่งเขาหยุดหน้าห้องเด็กอ่อน เขามองผ่านกระจกใสเห็นเด็กทารกหลายคนหลับเรียงราย แต่มีเตียงหนึ่งที่ไฟเหนือหัวกระพริบถี่ผิดปกติ เตียงของธันวา หมอก้าวเข้าไปช้าๆ เสียงลมหายใจของเด็กน้อยแผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ เขายื่นมือจะสัมผัสหน้าผากของเด็กอีกครั้งทันใดนั้นเด็กก็ลืมตาขึ้น ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นจับจ้องเขาอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากทั่วห้องเหมือนมาจากทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน ครั้งนี้ข้าจะไม่จากไปคนเดียว หมอร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน ไฟทุกดวงดับวูบห้องทั้งห้องจมอยู่ในความมืดสนิท และในความมืดนั้นมีเพียงเสียงหัวใจสองดวงเต้นประสานกันช้าๆ จนทุกอย่างเงียบ เงียบอย่างสมบูรณ์ เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นพยาบาลพบว่าหมอคนนั้นหมดสติอยู่ข้างเตียงเด็ก เด็กยังหลับอยู่เหมือนเดิมร่างกายอบอุ่น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือรอยมือเล็กๆสีคล้ำที่ประทับอยู่กลางหน้าอกของหมอ และไม่มีใครสามารถลบมันออกได้เลยแม้ใช้เวลาหลายวันต่อมา เสียงกระซิบของพยาบาลดังสั่นเครือในเช้าวันนั้น เขายังมีชีวิตอยู่ไหม แพทย์เวรคนใหม่เดินเข้ามาช้าๆตรวจชีพจรของหมอที่นอนนิ่งบนพื้นเย็นจัด ชีพจรเต้นเบาเหมือนคนที่เพิ่งกลับจากขอบเวแห่งความตาย ยังหายใจอยู่เสียงตอบแผ่วเบา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่รู้สึกตัว พยาบาลอีกคนสังเกตเห็นสิ่งบางอย่างที่หน้าอกหมอ รอยมือเล็กสีคล้ำที่ฝังแน่นเหมือนรอยไหม้ เธอยื่นมือจะเช็ดออกแต่เมื่อปลายนิ้วแตะลงไปความเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาทันทีจนเธอสะดุ้งถอยหลัง มันเย็น เย็นเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ร่างของหมออีกทุกคนมองหน้ากันเงียบงัน ในขณะเดียวกันเด็กทารกชื่อธันวา ยังคงหลับตาอยู่ในเปลเล็กๆข้างเตียง แต่รอยยิ้มเล็กน้อยที่ปรากฏบนริมฝีปากของเขากลับทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวเยือกโดยไม่เข้าใจเหตุผล เวลาผ่านไปสามวันหมอคนนั้นยังคงไม่ฟื้น เขาถูกย้ายไปยังห้องพักพิเศษแพทย์หลายคนพยายามมาหาสาเหตุ แต่ไม่พบอาการผิดปกติทางกายภาพใดๆ คลื่นสมองทำงานปกติร่างกายแข็งแรง แต่เหมือนจิตใจของเขาหายไปในที่ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยน รอยมือเล็กที่หน้าอกยังคงดำคล้ำเหมือนวันแรก บางคืนพยาบาลที่เข้าเวรดึกบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กเล็ดลอดออกมาจากห้องพักนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนมาจากเปลเด็กทั้งที่ในห้องไม่มีใครนอกจากหมอเพียงคนเดียว คืนที่ห้าฝนตกหนักฟ้าผ่าดังสะเทือนตึกทั้งหลัง พยาบาลคนหนึ่งเข้าไปตรวจดูหมอตามหน้าที่ แต่ทันทีที่เปิดประตูเธอรู้สึกถึงกลิ่นบางอย่าง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อปนกลิ่นเลือดเก่าๆ ไฟในห้องกระพริบถี่ๆเสียงชีพจรในเครื่องวัดดังผิดจังหวะ หมอนอนนิ่งแต่ดวงตาเปิดกว้างมองเพดานโดยไม่กระพริบ คุณหมอเธอตะโกนแต่ไม่มีการตอบสนอง เธอเดินเข้าไปใกล้เห็นบางสิ่งขยับอยู่ใต้ผ้าห่ม เธอค่อยๆดึงผ้าออก สิ่งที่อยู่ตรงนั้นทำให้เธอแทบกรีดร้อง มีรอยมือเล็กๆเพิ่มขึ้นเต็มหน้าอก และลำแขนของหมอราวกับมีเด็กหลายคนสัมผัสเขาในขณะหลับ แต่ละรอยเหมือนถูกฝังไว้ใต้ผิวหนังบางรอยเป็นรอยแดงใหม่บางรอยคล้ำเหมือนเก่าเป็นปี เธอวิ่งหนีออกจากห้องน้ำตาไหลด้วยความกลัว รุ่งเช้าหมอหายไป ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ ไม่มีพยานเห็นว่าเขาเดินออกจากโรงพยาบาล กล้องวงจรปิดในชั้นนั้นหยุดทำงานระหว่างเวลา สองนาฬิกาสิบสามนาทีถึง สองนาฬิกาสิบเก้านาทีเพียงหกนาที และในเวลาเดียวกันเด็กทารกชื่อธันวาก็หายไปจากห้องเด็กอ่อนเช่นกัน เตียงของเขาว่างเปล่ามีเพียงผ้าห่มเล็กๆวางทับไว้เรียบร้อย แต่บนผ้าห่มนั้นมีคราบรอยมือสีคล้ำหนึ่งรอยประทับไว้ตรงกลาง หนึ่งสัปดาห์ต่อมาชาวบ้านในพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลรายงานว่าเห็นชายในชุดแพทย์เดินอยู่กลางถนนตอนดึก เขาอุ้มเด็กเล็กคนหนึ่งไว้ในอ้อมแขนเดินเปลือยเท้าฝ่าฝนโดยไม่หลบ เมื่อมีคนพยายามเข้าไปทักเขาหันหน้ามาช้าๆ และทุกคนที่เห็นต่างพูดเหมือนกัน ดวงตาของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป หลายเดือนผ่านไปโรงพยาบาลแห่งนั้นเริ่มมีข่าวลือแพร่ไปทั่ว บางคืนผู้ป่วยในห้องคลอดบอกว่าได้ยินเสียงเด็กพูดแผ่วเบาใกล้หู หมอ อย่าทำให้ข้าตายอีก บางคนเห็นเงาของชายในชุดกาวยืนอยู่ปลายเตียงเหมือนกำลังอุ้มเด็กไว้ในอ้อมแขน แต่เมื่อเปิดไฟขึ้นเงานั้นก็หายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นในเครื่องตรวจที่ไม่เคยผิดจังหวะมาก่อน หลายปีต่อมาโรงพยาบาลแห่งนั้นถูกรื้อถอนเพื่อสร้างอาคารใหม่ ในระหว่างการขุดหลักฐานเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพบกล่องโลหะใบเล็กฝังอยู่ใต้พื้นห้องคลอดเก่า ภายในมีเอกสารบางส่วนจากโครงการทดลองเมื่อ สิบห้า ปีก่อน เอกสารที่ระบุชื่อเด็กในโครงการ มีทั้งหมดเจ็ดชื่อแต่มีเพียงชื่อเดียวที่ถูกขีดทับด้วยหมึกสีแดงเข้ม ชื่อธันวา ใต้ชื่อมีลายเซ็นของหมอคนนั้น และประโยคสั้นๆเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ข้าคิดว่าเขาจะไม่กลับมา คืนนั้นเองคนงานที่ขุดเจอเอกสารรายหนึ่งหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย เพื่อนร่วมงานเล่าว่าเขาบ่นว่าฝันถึงเด็กคนหนึ่งทุกคืน เด็กที่มองเขาแล้วพูดว่า อย่าปิดตาข้าอีกเลย บางคนบอกว่าทุกครั้งที่มีเด็กคลอดในอาคารใหม่เสียงกระซิบแผ่วเบาก็จะดังขึ้นในอากาศ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน แต่คำพูดนั้นเหมือนเดิมทุกครั้ง ครั้งนี้ข้าจะอยู่จนท่านจำได้ทั้งหมด หลายปีผ่านไปอาคารโรงพยาบาลหลังใหม่ ดูสะอาดทันสมัยและสว่างไสวด้วยแสงไฟเลดที่ไม่เคยดับ แต่ภายใต้ความเงียบสงบของพื้นกระเบื้องใหม่เอี่ยมกลับมีบางสิ่งที่ไม่เคยหายไป เสียงบางเสียงที่พนักงานเวรกลางคืนได้ยินเป็นบางครั้ง เสียงร้องเบาๆของทารกในเวลาที่ไม่มีการคลอด เสียงหัวเราะของเด็กที่สะท้อนมาจากทางเดินว่างเปล่ากลางดึก และบางคืน เสียงฝีเท้าเปลือยที่เปียกน้ำเดินผ่านห้องผู้ป่วยโดยไม่มีเงา แพทย์หญิงคนใหม่ชื่อหมอมีนา เพิ่งย้ายมาประจำที่นี่ได้ไม่ถึงเดือน เธอได้ยินเรื่องเล่าพวกนี้จากพยาบาลเก่าๆทุกคนแต่ก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งคืนหนึ่งในระหว่างที่เธอเข้าเวรคลอดเดี่ยว ฝนตกหนักจนฟ้าร้องสะท้อนทั่วอาคารเสียงลมหวีดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงคร่ำครวญ เครื่องวัดชีพจรเริ่มสั่นสัญญาณไฟกระพริบ เด็กคนแรกของเธอกำลังจะลืมตาดูโลก ห้องคลอดเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและแสงไฟสีขาวเย็นชา หมอมีนาก้มหน้าลงมือสั่นเล็กน้อยเพราะความตื่นเต้น เธอรักในอาชีพนี้ แต่ก็รู้ดีว่าในที่นี้มีประวัติที่ไม่ควรพูดถึง เมื่อเด็กคลอดออกมาเสียงร้องแหลมใสก็ดังขึ้นทำให้ทุกคนในห้องโล่งใจ แต่ทันใดนั้น เสียงนั้นก็หยุดลง เหมือนมีใครกดปุ่มปิดโลกทั้งใบ ห้องทั้งห้องเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงฝนที่ซัดกระจกอย่างรุนแรง หมอมีนาเงยหน้ามองเด็กที่เพิ่งคลอด ทารกคนนั้นลืมตาดวงตากลมโตสีดำสนิทไม่มีแววสับสนไม่มีแววความบริสุทธิ์อย่างเด็กทั่วไป มันคือสายตาของผู้รู้ เด็กคนนั้นไม่ร้องไม่ขยับแต่กลับจ้องหน้าเธออย่างนิ่งเฉย และจากริมฝีปากเล็กๆนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ชัดเจนเกินไปสำหรับเด็กแรกเกิดท่านคือคนใหม่ใช่หรือไม่มือของหมอมีนาชะงักร่างกายแข็งทื่อทันทีเสียงพยาบาลด้านข้างถามหมอคะมีอะไรหรือเปล่าแต่เธอตอบไม่ได้เพราะหัวใจเต้นแรงจนคำพูดไม่ออกทารกคนนั้นยิ้มเบาๆรอยยิ้มที่ดูคุ้นแปลกๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนข้าจำที่นี่ได้เสียงเด็กพูดต่อที่ที่ข้าถูกปิดตาที่ที่ข้าถูกลืมหมอมีนาก้าวถอยหลังทีละก้าวเจ้าพูดได้ยังไงเสียงเธอสั่นเด็กตอบด้วยเสียงเรียบข้าพูดได้เสมอเพียงแต่ไม่มีใครกล้าฟังทันใดนั้นเครื่องตรวจชีพจรเริ่มส่งเสียงเตือนดังรัวเส้นกราฟกระตุกเป็นเส้นยาวไฟในห้องกระพริบถี่พยาบาลร้องเสียงหลงหมอเด็กมีปัญหาแต่หมอมีนาไม่กล้าเข้าไปใกล้เธอเห็นบางสิ่งบนผิวของเด็ก รอยมือเล็กๆสีคล้ำปรากฏขึ้นทีละรอยบนหน้าอกและแขนเล็กๆของทารกรอยพวกนั้นไม่ใช่รอยของใครในห้องนี้แน่มันเหมือนมีมืออีกหลายคู่จากที่อื่นกำลังสัมผัสร่างนั้นช่วยด้วยพยาบาลตะโกนแต่ประตูห้องกลับล็อกจากด้านในหมอมีนาวิ่งไปดึงที่จับแต่ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวเสียงลมหายใจของเด็กเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบท่านจะทำแบบเดิมอีกไหมจะหลับตาแล้วทำเป็นไม่เห็นอีกไหมเธอหันกลับมาดวงตาของเด็กเปลี่ยนเป็นสีเทาขุ่นบนผนังห้องคลอดเริ่มมีละอองน้ำซึมออกมาพร้อมกลิ่นโลหะคาวจางๆรอยมือเล็กๆปรากฏบนผนังเหมือนมีใครหลายคนพยายามจะออกมาจากอีกด้านเสียงหัวใจในเครื่องวัดดังหนักขึ้นเรื่อยๆข้าเคยอยู่ที่นี่เสียงนั้นเอ่ยกับหมอคนก่อนเขาสัญญาว่าจะไม่ทำให้ข้าตายอีกแต่เขาโกหกหมอมีนาเริ่มร้องไห้ไม่ใช่เพราะกลัวอย่างเดียว แต่เพราะหัวใจเธอรู้สึกถึงความเศร้าและความเจ็บปวดของเสียงนั้นเจ้าต้องการอะไรจากข้าทารกคนนั้นขยับช้าๆยกมือขึ้นมาจับข้อมือของเธอสัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแช่เลือดข้าไม่ต้องการชีวิตคืนเสียงนั้นแผ่วลง ข้าเพียงต้องการให้ท่านเห็นสิ่งที่พวกท่านทำภาพมากมายพุ่งเข้าสู่หัวของหมอมีนาเด็กหลายคนถูกทดสอบถูกทิ้งถูกเงียบด้วยผ้าขาวบางในห้องนี้เองเธอเห็นหมอคนก่อนคนที่ชื่อในตำนานหมอธนากำลังลงชื่อในเอกสารทดลองเห็นมือของเขาสั่นเหมือนคนรู้ว่ากำลังทำบาปและเห็นเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อเดียวกับในแฟ้มเก่าธันวาภาพนั้นชัดเจนจนเธอแทบหยุดหายใจนี่คือที่ที่ข้าเริ่มต้นและที่ที่ท่านทั้งหลายต้องจบเสียงของเด็กเริ่มหนักแน่นขึ้นทุกคำแสงไฟดับวูบห้องทั้งห้องมืดสนิทมีเพียงเสียงฝนกระแทกหน้าต่าง และเสียงร้องของพยาบาลที่กลายเป็นเสียงสะอื้นในความมืดนั้นหมอมีนารู้สึกถึงมือเล็กๆมากกว่าหนึ่งคู่จับแขนและไหล่ของเธอไว้แน่นมีลมหายใจเย็นพ่นอยู่ข้างหูพวกเราทุกคนจำได้หมดแล้วเสียงหัวใจในเครื่องตรวจดังต่อเนื่องติดติดติดก่อนจะกลายเป็นเส้นตรงยาว เสียงเดียวกับตอนที่หมอคนก่อนหายไปในคืนนั้น เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่พบห้องคลอดเงียบสนิท ประตูเปิดออกได้เองเหมือนไม่เคยล็อก ภายในห้องไม่มีร่องรอยของหมอมีนา ไม่มีพยาบาลไม่มีเด็ก มีเพียงรอยมือเล็กๆนับร้อยประทับเต็มผนังสีขาวตั้งแต่พื้นจนถึงเพดาน และบนกระจกเงาเหนืออ่างล้างมือมีประโยคหนึ่งเขียนด้วยรอยนิ้วเปียกน้ำ อย่าปิดตาอีก สามวันหลังจากเหตุการณ์ในห้องคลอดนั้น โรงพยาบาลถูกปิดชั่วคราว โดยไม่มีคำชี้แจงจากผู้บริหาร เจ้าหน้าที่หลายคนขอลาออกทันทีบางคนย้ายไปทำงานที่อื่น โดยไม่แม้แต่กลับมาเก็บของในล็อกเกอร์ ข่าวลือแพร่กระจายรวดเร็วมีทั้งคนพูดว่าเป็นอุบัติเหตุทางไฟฟ้าบางคนว่า เป็นเรื่องของผี แต่ไม่มีใครรู้ความจริง มีเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งที่กล้าอยู่เวรคืนสุดท้ายก่อนการปิดโรงพยาบาล เขาเล่าว่าขณะตรวจตราชั้นคลอดในตอนตีสามเขาได้ยินเสียงทานกล้องเบาๆจากห้องที่ปิดตายไปแล้ว เมื่อเดินไปใกล้เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ เขามองผ่านช่องกระจกเล็กๆที่ฝ้าและเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือ ในห้องนั้นเขาเห็นเพียงเปลเด็กว่างเปล่าหนึ่งใบ และไฟที่กระพริบช้าๆเหมือนลมหายใจของใครบางคน หลายเดือนต่อมาโรงพยาบาลแห่งนั้นถูกรื้อถอนจนเหลือเพียงพื้นซีเมนต์ โครงการใหม่ถูกสร้างขึ้นแทนเป็นอาคารเรียนแพทย์สมัยใหม่ ที่ตั้งชื่อว่าศูนย์พัฒนาเวชกรรมทารก ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อย่างเงียบงัน แต่ในคืนที่ฝนตกหนักคนเฝ้าก่อสร้างบางคนเล่าว่าได้ยินเสียงเด็กพูดอยู่ใต้พื้นดิน เสียงเล็กๆที่ฟังดูเศร้าแต่มั่นคง อย่าลืมเรา บางครั้งเมื่อเปิดเครื่องวัดชีพจรในห้องทดลองใหม่กราฟเส้นจะขยับขึ้นเองโดยไม่มีผู้ป่วย มีเสียงติ๊ดติ๊ดดังขึ้นเบาๆเหมือนหัวใจของใครบางคนที่ยังไม่ยอมดับ และในพิธีเปิดอาคารวันแรกผู้บริหารได้กล่าวคำอุทิศแก่แพทย์ และผู้ที่จากไปเพื่อให้วิชาชีพนี้เติบโตต่อไปอย่างบริสุทธิ์ ขณะที่เสียงปรบมือดังขึ้นทุกคนรู้สึกถึงลมเย็นแผ่วเบาพัดผ่านจากทางเดินเก่า รอยนิ้วมือเล็กๆปรากฏขึ้นชั่วครู่บนกระจกบานใหญ่ก่อนจะจางหายไปในอากาศ ราวกับใครบางคนเพียงต้องการบอกลา และในความเงียบหลังพิธีนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากมุมห้องคลอดที่ถูกสร้างทับลงบนที่เดิม เสียงหัวใจเต้นช้าๆสม่ำเสมอ เหมือนการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต หรือบางทีอาจเป็นการเริ่มต้นของความทรงจำที่ไม่มีวันตาย จบ